ใครก็อยากเปิดห้าง ขนาดว่าต่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นก็ยังมาแผ่มาเปิดห้าง จนกระทั่งสถานการณ์การเปิดห้างมันอาจจะล้นล้นจนเหลือจนกระทั่งกลายเป็นตอนนี้สถานการณ์อาจจะน่าห่วงสำหรับกัมพูชา ร่วมคุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
จริงๆแล้วคนที่อยากจะทำเรื่องของธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเนี่ยมันก็มีอยู่ตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยกันนะฮะและโดยเฉพาะยิ่งพอมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค้าปลีกในประเทศที่ตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่ในกลุ่มอาเซียนแล้วก็กำลังเติบโตด้วย จี ดี พี ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครก็อยากเปิดห้าง ขนาดว่าต่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นก็ยังมาแผ่มาเปิดห้างจนกระทั่งสถานการณ์การเปิดห้างมันอาจจะล้นล้นจนเหลือจนกระทั่งกลายเป็นตอนนี้สถานการณ์อาจจะน่าห่วงสำหรับกัมพูชาเพราะมีห้างมากกว่าคนเดินจริงหรือไม่ นะครับเรื่องนี้เนี่ยบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังระดับโลกนะครับแบรนด์ดังมากเลยนะชื่อว่า Knight Frank นะ Knight Frank เนี่ยนะครับเขาก็ได้เปิดข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในการพัฒนาตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงค้าปลีกที่เรียกกันว่าห้างสรรพสินค้าบางคนเรียกศูนย์สรรพสินค้านะครับแต่ว่าในกัมพูชาเองเนี่ยอาจจะยังไม่มีเป็น community mall เหมือนอย่างประเทศไทยซึ่งรูปแบบค้าปลีกก็จะต่างกันไปในแต่ละประเทศ ปรากฏว่าถอยกลับไปในตอนช่วงจำได้ไหมครับที่เราเคยบอกว่าเรากำลังจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี เนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยนะฮะการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมาสปป.ลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาเนี่ยอยู่ในอันดับที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียนทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชาซึ่งมีตัวเลขประเภทที่เรียกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลานะครับจนปรากฏว่าหวานนะสิครับในเมื่อคนในเมืองใหญ่ๆมีกำลังซื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจเช่นคนชาวกรุงพนมเปญเมืองหลวงคนที่ศรีหนุวิวเมืองท่านะครับหรือว่าคนที่เกี่ยวกับเมืองท่องเที่ยวอีกหลายเมืองด้วยกันนะเช่นเช่นเสียมเรียบนี่เป็นต้น ก็เลยทำให้ทุนญี่ปุ่นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนการส่งเงินช่วยเหลือพัฒนากัมพูชามาโดยตลอดเวลาจนกระทั่งเอกชนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นรัฐบาลญี่ปุ่นเดินหน้าไปสร้างเกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานในกัมพูชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็เหลือแต่เพียงบุกไปทำค้าขายเท่านั้นเอง และญี่ปุ่นที่เขาไปปักธงสร้างห้างสรรพสินค้าระดับแบรนด์ระดับแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยเนี่ยก็คือ Aeon Mall นะครับ Aeon Mall เนี่ยนะฮะ หรือที่เรียกว่าห้าง Aeon เนี่ยนะครับได้เป็นห้างแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาสร้าง Aeon Mall สาขาแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับเอ่อเข้าไปอยู่นะครับเมืองในปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยครับก็มีศูนย์การค้านะครับมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็ศูนย์การค้าร่วมกัน ปรากฏว่าพอห้างต่างประเทศเข้า ห้างในกัมพูชาโดยเอกชนกัมพูชาก็เล่นด้วยก็คือไปสร้างขึ้นมาแข่งนะครับก็ทำให้ปรากฏว่าตอนนี้มีห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าอยู่ในกัมพูชาเนี่ยยี่สิบสามแห่ง นะครับยี่สิบสามแห่งอันนี้ไม่นับสาขานะฮะยี่สิบสามแห่งคิดเป็นพื้นที่เช่าถึง สามแสนสี่หมื่น ตารางเมตร และปรากฏว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับยังมีโครงการห้างสรรพสินค้าที่จะเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือตอนนี้กำลังสร้าง หกสิบห้า เสร็จ ซึ่งจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นจาก สามแสนสี่หมื่น กลายเป็น แปดแสนสามหมื่น ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า สอง เท่าตัว คิดดูสิครับกัมพูชาจากนี้อีก สอง ปีไปจะมีปริมาณของจำนวนห้างและพื้นที่ห้างรวมกันกลายเป็น แปดแสน ตารางเมตร มากกว่าในปัจจุบันอีกกว่า สอง เท่าตัวนะฮะกระแสบูมตรงนี้นี่นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าคือ อีออน แบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยที่เข้ามาสร้างห้างในกัมพูชาเนี่ยเขาเข้ามาสร้างเปิดห้างไปสาขาสองไปเมื่อปี หกหนึ่ง ขนาดสาขาแรกเปิดเมื่อปี ห้าเจ็ด ถัดจากนั้นไม่พอ หกหนึ่ง เปิดอีกเป็นสาขาสองนะครับและก็ถือว่าเป็นห้างอีออนขนาดใหญ่ที่สุดนอกประเทศญี่ปุ่นและนอกจีนแผ่นดินใหญ่ และในปี หกหก ก็จะเปิดอีก สาม สาขาอีก โอ้โห <laughs> นะครับอีออนเนี่ยเคยเข้ามาในเมืองไทยไหมเคยไม่ใช่ไม่เคยครับแต่เคยแล้วก็เงียบๆและดูเหมือนก็จะจางหายไปนะครับถึงได้บอกว่าตลาดค้าปลีกในเมืองไทยนี่เป็นตลาดปราบเซียนอย่างมากๆตอนนี้กลายเป็นว่าห้างอีออนที่กัมพูชาเนี่ยแทบจะเป็นขาใหญ่อยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าถ้าเทียบไปก็อาจจะเหมือนเซ็นทรัลในบ้านเราประมาณนี้ทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นคือโอ้ ทุนต่างชาติก็จะเปิดเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม สาขาในอีกปี หกห้า ทุนเอกชนในประเทศก็เอาลงขันทำด้วยแต่ว่าเป็นแบรนด์ของ local ท้องถิ่นของคนกัมพูชานั่นก็หมายความว่านักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยเขาก็ห่วงนะครับว่าในที่สุดมันจะเกิดปัญหาก็คือห้างล้นคนน้อย เมื่อห้างมีล้นคนเดินมีน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับโมเดลของรูปของห้างสรรพสินค้าก็คือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รูปแบบหนึ่งนอกเหนือจากจะเป็นช่องทาง outlet ให้กับสินค้าแบรนด์ต่างๆนั้นไปวางสินค้าขายในแต่ละห้างแล้วก็จะมี office tower ก็จะมีการเช่านะครับบูธแต่ละอย่างที่บรรดาแบรนด์ก็ไปวางก็ต้องเสียค่าเช่าทีนี้พอในแง่พื้นที่มากขึ้น supply มากขึ้นสาขาห้างมากขึ้นมีตัวเล่นทั้งไทยแล้วก็ในในท้องถิ่นมากขึ้น การใช้สงครามราคาเพื่อดึงให้ลูกค้าแต่ละแบรนด์นั้นไปเปิดสาขาที่นั่นมามาดู outlet ที่นี่ไปเปิด kiosk ที่นั่นมันก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของราคาต่อตารางเมตรชนิดที่แบบว่าฟันเจรจากันเพื่อดึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเรื่องนี้เองก็เลยกลายเป็นความกังวลของธุรกิจค้าปลีกในกัมพูชากันแล้วว่าถ้าอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยเล่นมีพื้นที่ขึ้นขึ้นสาขาเพิ่มขึ้นจากทั้งไทยทั้งเทศแล้วแล้วก็จะเป็นอย่างไรนะครับ จุดหนึ่งที่เขามองเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ผลสำรวจเกี่ยวกับนักช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะในกัมพูชาเนี่ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนกลุ่มที่มีรายได้กลางลงต่ำนะครับหรือมีรายได้เพียงแค่เดือนละประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่กลุ่มคนระดับกลางถึงสูงเนี่ยมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลางและ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสูง และที่สำคัญคือการใช้จ่ายต่อหนึ่งบิลนะครับหนึ่งใบเสร็จเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้งเท่านั้นเอง และถ้าจะดูดูไปเนี่ยครับจุดขายแม่เหล็กของห้างสรรพสินค้าของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรม ตลอดจนกลุ่มลูกค้าในแต่ละประเทศของกัมพูชานี่ก็บอกว่าไอ้ที่เป็นแม่เหล็กในห้างกัมพูชาเนี่ยนะฮะ มันจะกลายเป็นอาหารกับเครื่องดื่มเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นแบรนด์นะฮะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์นาฬิกาแบรนด์ของตกแต่งแบรนด์ไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยในกัมพูชานี่นะครับ มีน้อยมากๆต่อห้างนั่นแสดงว่าห้างแต่ละห้างที่เปิดนั้นเน้นเรื่องอาหารเครื่องดื่มเป็นหลักเลย ทุกวันนี้ในกัมพูชาเนี่ยนะครับยังไม่มี ร้านหรือสาขาของแบรนด์เสื้อผ้าขนาดใหญ่เช่น Uniqlo Zara หรือ เอช แอนด์ เอ็ม ยังไม่มีสาขาในกัมพูชาเลยนะฮะเหตุผลหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งๆที่กัมพูชาเองเป็นฐานการผลิตของเครื่องนุ่งห่มและเสื้อผ้าที่ส่งออกไปทั่วโลกเดี๋ยวนี้สังเกตดูสิครับเสื้อผ้าของคุณที่คุณใส่เนี่ยสมมติว่าเป็นเสื้อพวกเครื่องเครื่องออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ made in Cambodia กับ made in เวียดนามคู่กันเลยนะฮะแต่กลับไม่มีแบรนด์เสื้อผ้าระดับดังนี้ไปเปิดในกัมพูชาเป็นเพราะพฤติกรรมการบริโภคและลูกค้ากัมพูชาอย่างที่ห้างก่อนหน้านี้เขาเปิดเนี่ยคือเน้นเรื่องอาหารกับเครื่องดื่มเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กมันถึงยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ รอดูนะฮะว่าพัฒนาการของค้าปลีกในกัมพูชานั้นจะเหมือนกับบ้านเราบ้างหรือเปล่านะครับ